สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็ฮอตฮิตที่สุดในตอนนี้เลยค่ะ เป็น Harley-Davidson SPORTSTER FORTY-EIGHT รถปี สองพันยี่สิบ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ สีของเขามีชื่อสีว่า RIVER Rock Gray Denim นะคะ เลขไมล์คันนี้ค่ะเพียง หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นค่ะลูกค้า นี่ค่ะ ไฟหน้าสว่างมากนะคะสำหรับ Harley-Davidson SPORTSTER FORTY-EIGHT ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ค่ะ ก็เป็นสเปค MLY ตัวประกอบไทยนะคะ เครื่องยนต์ Evolution ค่ะ หนึ่งพันสองร้อยสอง ซีซี นะคะ นี่ค่ะ Factory เอช ดี เอ็ม ซี Thailand Limited ค่ะ ตัวสีก็จะเป็นสีเทาด้าน มีชื่อสีว่า River Rock Gray Denim นะคะ บังโคลนหน้าบังโคลนหลังเป็นสีดำเงาล้วนไม่มีลวดลายค่ะสำหรับของแต่งนะคะก็จะมาพร้อมกับท่อคู่ Vance and Hines ค่ะ กรอง Screamin Eagle นะคะ ชุดโม่งเป็นของ Memphis ค่ะลูกค้า แล้วก็ตุ๊กตาบวกกับแฮนด์นะคะ สูง สิบสอง นิ้วค่ะ วัยรุ่น club style มากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ฝาครอบตรงด้านนี้เป็นคาร์บอนนะคะ ไฟหน้าคันนี้ก็เปลี่ยนมาแล้วค่ะ เป็นไฟหน้า แอล อี ดี สว่างตาแตกเลยนะคะ เมื่อครู่นะคะที่เราเห็นเลย กลางคืนนี่คือขี่สบายๆเลยนะคะ ลูกค้าสว่างมากๆค่ะ ฉีกนี้ค่ะ ชุดโม่ Memphis หล่อมากๆเลยนะคะ ไปดูอีกด้านหนึ่งกัน ฝาเดอร์บี้เป็นของ HD สีดำนะคะ ลูกค้าสายหัวเทียน Screamin Eagle ค่ะ นี่ค่ะ ฝาเป็นคาร์บอนทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยแผ่นป้ายทะเบียนข้างเท่ๆเลยนะคะ ฝาถังน้ำมันเดิมค่ะ ตุ๊กตาสวยงามนะคะ พึ่งเข้าพึ่ง landing เลยค่ะลูกค้า เบาะก็เป็นเบาะเดิมนะคะ พักเท้าคนซ้อนมีมาเรียบร้อยเป็นของ HD นะคะ สำหรับราคาค่าตัวค่ะอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ใช้เงินดาวน์เพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก็สามารถเป็นเจ้าของน้อง forty-eight River Rock Grey Denim คันนี้ได้แล้วค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือทัก Line Official หาแอดมินด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ